แล้วมาแล้ว มาทานด้วยกันค่ะ บิงซูชาไทยค่ะ อันนี้น้ำแข็งใสนะคะ เขาก็ใส่น้ำชาไทยลงไปค่ะ ชาไทยใส่นมนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ
น้ำตาลกิโลนึง
<laughs> น้ำตาลกิโลนึง แล้วก็เม็ดบุก เห็นไหมคะ เม็ดบุก นี่เม็ดบุกอร่อยมาก แล้วก็จะมีขนมปังด้วย ขนมปังที่เขาใส่เข้าไป แล้วก็จะมีเม็ดอะไรนะ เม็ดไข่มุก เม็ดไข่มุก นี่เม็ดไข่มุก แล้วก็ผงบุก
ไข่ปลาคาเวียร์
ไข่ปลาคาเวียร์ด้วย ไม่ใช่ <laughs> ใส่ไข่ปลาคาเวียร์ไม่ได้นะคะ มันคาวค่ะ <laughs> อ้าวกิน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  อร่อยมากๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ มาทานด้วยกัน